ประสบการณ์เยอะแค่ไหนถ้าคุณเก็บเงินลูกค้าไม่ได้จบธุรกิจสําคัญที่สุดคุณจะโคตรเก่งแน่ไหนประสบการณ์เยอะแค่ไหนถ้าคุณเก็บเงินลูกค้าไม่ได้จบบางคนคุยโลกสวยงามโกที่เวีนปิดยอดไม่ได้ครับแต่ยอมรับคนที่ปิดยอด เก็มเงินได้ของสายของล่าสุดอาทิตย์นี้ของสายปลาลินไทยนะชนิดาะชนิดาภาชินิดดาภาหรือเชลินช่อน้องน้องหนุ่ยน้องหนุ่ยบวกมากเห็นสเกตในเฟซน้องหนุ่ยนะพัดเข้าไปดูนะบวกมากคุยแต่เรื่องบวกตลอดเลยคนเนี้ยเนี่ยคนนี้สําเร็จเลยเป็นเรื่องบวกมาเลย ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณตลอดเวลาผมมาให้น้องหอสำคัญคุณเก็บเงินได้แผนจะดีโคตรสินค้าจะยอดเยี่ยมแค่ไหนแผนจะยอดเยี่ยมแค่ไหนถ้าคุณเก็บเงินไม่ได้จบมันไม่เกิดการซื้อขายใช่ไหมใช่คุณต้องเก็บเงินให้นะอย่างสายที่เรียนทองเรียนทองของไดมอนด์สโตร์ทเขาก็เก็บเงินได้ เก็บเงินทีละสี่พันได้ยังไม่ก็ได้ตังไหมได้สังเกตไหมจะได้ตังก็ต้องไปเก็บเงินได้แต่การเก็บเงินได้ต้องยอมรับอยู่ว่าระบบออนไลน์เนี่ยมันไม่เหมือนออฟไลน์คือมันไม่เหมือนที่เราไปเจอหน้ากันและคุยกันและเก็บเงินได้เลยเอันี้มันเวิร์กอสังเกตไหมคนที่ส่งได้เนี่ยคือเป็นออฟไลน์เยียบสมบองออฟไลน์ไหมออฟไลน์ต้องสายปารีนออฟไลน์ไหมออฟไลน์คือออนไลน์เนี่ยมันจะช้าใช่ไหมใช่เพราะว่าเวลาช่วงเราจะเก็บเงินมันสําคัญมากคุยโอเคหมดแล้ว แต่ช่วงจะจ่ายเงินเนี่ยออนไลน์มันจ่ายยากเพราะจ่ายใ้ใครมันมันคึกกึกกกมันเลยเก็บเงินไม่ได้มันเลยปิดยอดไม่ได้ออนไลน์เนี่ยข้อเสียของออนไลน์มันเก็บเงินยากนะได้ไม่ได้แต่มันนม่เหมือนออฟไลน์ line, แต่ออฟไลนะ์มันคุยกันเนะาะพูดคุยกัน Florida, Rules, iman, กินข้าวกินปลาด้วยกันเคลียร์แผนผ่าแผนด้วยกันโอเคปุ icas, ค๊บมาเท่านี้พี่โอเคไม่จ่ายปุ๊บหายรูปร่วมกันมันเิดบง่ายไหมนี่คือสําคัญคือหัวใจของการเกดบเงินหัวใจของการตลาดคือการ ปิดการขายแล้วปิดการขายการปิดการขายเนี่ยฉันต้องทำยังไงนี่แบ่งปันแลวก่ะแบ่งปันเพิ่มหนึ่งจริงๆการขายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีคุณต้องรักการขายก่อนนะครับคุณต้องรักการขายก่อนบางคนฉันไม่ชอบขายจบคุณเข้าใจกีิ่นแล้วทุกคนเกิดมาเพราะขายการขายเป็นสิ่ง เเกิดจาหลังจากนั้นนะขอคุยตรงนี้ผลข้อจูนทศนคกติใครบางคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้หรือกาลังนั่งอยู่ที่แอนตี้การขายคุณพลาดแล้วครับชีวิตคุณพลาดครั้งแรกและพลาดตลอดไปถ้าคุณยังไม่รู้จักคําว่าขายขายเหมือนถึงช่วยนําสิ่งที่ดีให้คนอื่นช่วยคนอื่นเรียกว่าขายเห็นนั่นจะท่งานแบบไหนก็ตามจะขายได้ก็ต้องเมื่อพอเด็ดรู้ไหม เกิดมาจะมีคนเลี้ยงขายได้คือร้องเสียงดังดจริงไหมจ<ะ>ริงว้าวิ่งเดินบ้นลูกตอนดีมากเห็นไหมขายนะขายเสียงเลยครับเสียงดังไม่ก่อนนะฮะใช่ไม่ใช,ใช่กับเด็กบางคนข้อมาไนี่ไม่ร้องเลยไม่ร้องยังไม่โฆษณาการขายร้องอ่าหมอต้องมาตีตูดใช่ไหมตีให้ร้องใช่ไหมอ,อันนี้คือเรื่องจริงผมกาลังขายไอเดียให้คุณว่าทุกอย่างเกิดจากกเด็กจะมีเสน่ห์เขาต่อเมื่อเด็กคนนั้นอ่ะขายขายอะไรรู้เปล่า ขายความขยันขายทําเป็นเด็กดีขายเป็นเด็กตั้งใจเรียนใครไม่ใช่อันนี้การขายไหมครับอนน้องปาลินเดมอนปาลิมเนี่ยหรือทุกคนบางคนไม่บางคนบอกว่าจะไม่ไม่ชอบขายคุณขายทุกวันคุณขายตัวทุกวันเข้าใจไหมขายตัวเนี่ยหนึ่งตื่นเช้าปุ๊บถ้าเราไม่ขายตัวเราจะไม่ออกจากบ้าน ตื่นเช้ามากูอาบน้าทาแป้งสองมันใช่คือชุดไหนเอาชุดนี้ออกชุดนั้นเอาชุดนั้นออกชุดนี้ใช่ไหมฮะกางเกงนี่คือสินค้าเราจะออกข้างนอกเนี่ยเราต้องขายให้ก่อนนี่คือสินค้าใช่มฮะคุยหัวข้อนี้ก่อนวันนี้เป็นหัวข้อหลักด้วยคือคุณต้องเข้าใจว่าเราขายมาตั้งแต่เราเป็น B N A ทเองนี้เราวันนี้ย ออกนอกบ้านเราต้องขายตัวเองผมงเผาวันนี้เลยบอกว่าวันนี้นะไถมอนต้องใส่ชุดไดมอนนะผ้าปากแดงๆทำาผมดูดีใช่ไหมฮะอันนี้คือธุรกิจไม่ใช่ธุรกิจไปอเมซอนคุณจะเดือดเด่อดาๆไปเขาไม่สนใจคุณหรอกถ้าแต่งตัวดีเ้วาวีนิด <c oughs> <c oughs> ใช่ไหมเ้วานวีนนิดแบบอ๋อใช่ไหมมีดีต้องโชว์สิครับ โชว์ทำไมตอนมันเหี่ยวอ่ะมีพลังดูตั้งสองคนอ่ามีพลังดูตั้งสองคนไม่รู้ดูอะไรดูอะไรใช่ไหมฮะเสื้อผ้าเซสซี่ดูดีไหมต่างหูคุณขายไหมครับค่ะทั้งที่คุณเนี่ยไม่ได้แบบอยากโชว์นะแต่โดยธรรมชาติดีเอของมนุษย์เนี่ยมนุษย์จะมีสายเลือดนักขายอยู่ในตัวคือขายเวลาออกไปข้างนอกให้คนชื่นชมเราให้คนชอบเราใช่ไหมชายใช่นี่คือการขายนะมันเป็นมาตั้งนานแล้ว ะะบางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ <c oughs> คุณต้องหลักการครัีเซนต์ตรงนี้ให้ได้ที่ในงานของเราคุณต้องขายไอเดียให้เก่งขายไอเดียก่อนนะครับอตัวนี้มันเวิร์ไม่ใช่ครับขายไอเดียไม่ใช่แค่สินค้าเนี้ยขออยกสินค้าตัวใหม่แลยครับสั่งสองแห่ก่อนที่คุยเรื่องสินค้าคุยเรื่องการขายคุณต้องขายไอเดีย มนุษย์เนี่ยถ้าคุณขายความคิดไม่ได้จบสินค้านีเยอะไหมเยอะเยอะจ้ะคุณต้องขายไอเดียว่าเพื่อนมีเงินอยู่สี่พันเราจะทำเงินยังไงต่อยอดได้ลา้านไอเดียไหมครับ<ไ>อันนี้ขายไอเดียไหมครับ<ไ>เงินสี่พันเนี่ยไปซื้อรองเท้าก็ได้แค่รองเท้าไ,ไปซื้อเสื้อผ้าได้แค่เสื้อผ้าเพื่อน ไปซื้อของที่คุณอยากได้มูลค่าสี่พันมันก็ได้แค่นั้นหรือจะเก็บไว้ไม่ซื้ออะไรเลยมันก็เป็นแค่เศษคือเป็นเศษกระดาษนะเงินนะไม่ใช้เศษกระดาษนะครับใช่พูดอีกครั้งหนึ่งเงินถ้าไม่ใช้คุณจะออมอย่างไรก็ตามมันคือเศษกระดาษดีๆนี่เอง จริงไม่จริงเพราะมันไม่ใช้มันก็คือเศรษระดาคุณต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สี่พันเก็บไว้มันก็แค่สี่พันเก็บไว้ถ้าคุณไม่ใช่ใช่ไหมฮะอันนี้ขายไอเดียนะคะแต่ถ้าเพื่อนเราจะเอาเงินสี่พันถึงเก็บไมันก็สี่พันปีหน้ามันก็แค่สี่พันมันไม่งอกหรอกถ้าเอาเงินสี่พันมาดูแลตัวเองแล้วต่อย,ยอดเดี๋ยวแสดงให้เพื่อนคุณก็อาจจะเป็นซันสองแหนใช่ไหมฮะโอตาใช่ไหมครับ นี่เรากินแล้วดูแลตัวเองแล้วเนี่ยพาคนมาเป็นเจ้าของแบรนด์กินนะจากสี่เป็นแปดแปดสิบองค์กรมันจะแตกแบบนี้เนี่ยเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองเดือนที่สามเนี่ยเห็นไหมภายในปีนี้เรามีรายได้ห้าหกแสนนะขายเดียวไหมครับขายนี่คือขายไอเดียก่อนบางคนไปปุ๊บนี่เลยครับสินค้าเนี่ยมันดีมากเลยนะมันช่วยนู่นไม่ใช่อันนี้คือมันเหมือนขายเกินไปคนกลัวที่จะมาซื้อคุณ เวลามาซื้อคุณก็กลัวว่าเขาโง่ที่จะมาซื้อของคุณเลยใช่ไม่ใช่ต้องตั้งโจทย์ว่าเงินสี่พันจะทําอะไรได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเพ่อนทีนี้มาซื้อตรงนี้เราได้ขอไหมได,ได้ต่อยอดได้ไหมฮะไดะ้คือต้องขายไอเดียในน่้นเทปอเอเนี่ยเวลาขายเนี่ยก็าขายไอเดียว่าถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าเราจะดูแลตัวเองเงินบอกตัวเลขเลยแสนสอง แค่เกใหญ่สุดเงินแสนสองเพื่อเราเก็บเงินแสนสองไว้ชีวิตเราก็ไม่ได้เก็บเงินแสนสองเนี่ยถ้าเราไม่ต่อยอดอย่างไรก็หมดถ้าเราไม่ต่อยอดหมดใช่ใช้เดือนละหมื่นในครอบครัวจําเป็นประหยัดที่สุดเดือนละหมื่นสิบเดือนก็แสนสิบสองเดือนแสนสองนี่เงินหายไปทั้งแสนสองปีหน้าเ็าไม่รู้จะมีชีวิตแบบไหนเพราะเราใช้หมดเลยจริงจริงน<อ>ี่คือหัวใจ นี่เขาเยขายไอเดียแต่ถ้าเงินแสนสองเนี่ยเอามาทําธุรกิจตัวนี้มาซื้อแบรนด์ตัวนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ดูแลแล้วสร้างแบรนด์ต่อเงินแสนสองจะทําเงินได้เป็นร้อยล้านเงินแสนสองทำเงินได้เป็นล้านคือร้อยล้านมันตกใจคนทำเงินเป็นล้านม,มันทําเงินยังไงเดี๋ยวสแสดงให้ดูคุณต้องแสดงแผนไหมครับ S <S นี่เห็นไหมทําไมบอสต้องส่งแสดงแผนให้คุณขนาดบอสนะ่ะปีปีแล้วยี่สิบกว่าปีทุกเช้าถามลองได้เลยตื่นเช้ามาเรียบร้อยสวนมุดสมาธินิดนิดนิดนิงบอสจะเขียนนั่งอยู่คนเดียวชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยห้ามยุ่งกาแฟเสร็จแล้วก็นั่งเขียนนั่งฝึกทุกวันถ้าไม่เก่งแผนอาชีพนีนจ้จบอาชีพเราคือนักสแสดงอาชีพครูคือสอนเด็ก ให้สอบผ่านอาชีพชาวนาต้องไปไปนาใช่ไหมคุณเป็นชาวนาไม่ไปน,นาคุณจะเป็นชาวนาได้อย่างไรเป็นครูต้องไปสอนเด็กนักเรียนอาชีพคุณต้องฝึกการสอนให้เก่งเป็นหมอคือต้องรักษาโรคได้เรียกว่าหมอฝึกยังไงให้แบบรักษาโรคให้นะเราเป็นนักเครือขา่ายนักการตลาดหน้าที่เราต้องเขียนแผนเก่งเขียนแบบนี้ไอ้ยิ่เขียนวันนี้ไปเขียนแผนทำไมมันไม่เวิร์กวะ ไมปิดคนนี้ไม่ได้มผภาพตรงไหนก็คิดดูค่ะเราเป็นนักการตลาดเครือขายหน้าที่เราต้องเขียนแผนเก่งๆจริงๆนี่คือหัวใจคุณต้องสแสดงสแสดงแผนคือขายอดียเสร็จสแสดงให้เขาเห็นแอบเงินแสนสองเยอะไหมเ <Yeah. S 1> ยอะแต่ถ้าคุณใช้ไม่เป็นหมดยังไม่็้มด จริงๆแสนสองเนี่ยนี่คือสูงสุดในส่วนตัวเนี่ยตอนนี้บางคนเครียดนะเครียดคุณรู้ไหมว่าคนเราเกิดมาก็ต้องตายไม่ทำอะไรก็ตายใช่ทำก็ตายก่อนตายทำดีกว่าไหมดีจริงไหมจริงคุณเกิดมาบางคนนี้ก็ตายอะไรนะใช่คือ คืออยู่บ้านแล้วไม่ทําอะไรก็ตายมันตายไร้ค่ามันไม่ทําอะไรไหนๆจะตายขอทําหน่อยขออยากอยากทอะไรสักอย่างรู้แล้วว่าตายฉันอยากทำอะไรสักอย่างเกิดมาเป็นคนแล้วอยากพิสูจน์ตรตะกูลตัวเองให้มันเห็นตระกูลเขาประสบความสาเร็จเขาร่ารวยเขาช่วยเหลือคนอื่นได้เขาทําไมเขาทําได้ฉันอยากทําด้วย